One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่กลางกรุงนะคะ โตโต้กับพ่อใหญ่กำลังจะเดินทางไปตลาดนัดจตุจักรนะคะ จะไปรถไฟฟ้ากันค่ะ BTS นะคะ เดี๋ยวก็ตามไปชมด้วยกันค่ะ ทุกคนค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟนะคะ เดี๋ยวไปกันนะคะ
Next station ราชดำริ สยาม ประตูรถจะเปิดด้านขวา Station ราชเทวี
ด้านหน้าคือสวนจตุจักรนะคะ ออกจากรถไฟฟ้าสถานีหมอชิดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปตลาดนัดกันนะคะ ทุกคนค่ะ พ่อใหญ่ได้เพื่อนใหม่แล้วค่ะ สาวชาวฝรั่งเศสนะคะ คุยกันถูกคอบนรถไฟฟ้าจ้า ได้เพื่อนใหม่ทิ้งฉันแล้วค่ะพ่อใหญ่ค่ะ กำลังเดินไปตลาดกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดินไปตลาดนัดด้วยกันจ้า ถึงตลาดนัดแล้วนะคะจุดเริ่มต้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ จุดเริ่มต้นตลาดนัดนะคะ เริ่มเข้าตลาดนัดแล้วนะคะทุกคนค่ะ นู่นค่ะของค่ะเยอะแยะเลยค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะทุกคนค่ะคนก็เยอะเหมือนกันค่ะเดี๋ยวลาเพื่อนสาวฝรั่งเศสก่อนนะคะเดี๋ยวจะเดินกันเองนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยข้าวของขายบ้านเรานะคะพระพุทธรูปเอ่ยอะไรเอ่ยสวยงามนะคะ นู่นค่ะนี่แหละค่ะ เข้ามาด้านในจตุจักรกันแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะทุกคนค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนเพิ่งตกหยุดไปนะคะ ของขายร้าน 8,900 จ้า นะคะสวยงามค่ะ ของบ้านเรานะคะ อย่า มาพ่อใหญ่มา คนเยอะมากนะคะ แต่พ่อใหญ่ก็แล้วแต่แกนะคะแกไม่อยากใส่หน้ากากก็แล้วแต่แกค่ะแต่โตโต้ก็ใส่อยู่ค่ะทุกคนค่ะ ว่าจะหาซื้อกางเกงขายาวเหมือนกันนะคะโตโต้ก็ว่าจะซื้อกางเกงยีนสักตัวนะคะ พ่อใหญ่ว่าจะซื้อกางเกงพวกช้างพวกอะไรเอกลักษณ์ของบ้านเราราคาทุกคนค่ะแต่ข้าวของขายเยอะมากก็ นะคะ แต่จะเข้าไปหาอะไรกินก่อนนะคะทุกคนค่ะ เปิดหน้ากากหน่อยนึงนะคะ ตื่นตาตื่นใจค่ะ มาประเทศไทยเราทุกครั้งนะคะ ถ้ากรุงเทพก็จะมาตลาดนัดจตุจักรทุกครั้งค่ะ นักท่องเที่ยวก็พอสมควรนะคะ ส่วนมากก็คนไทยล่ะค่ะ เยอะมากนะคะ ข้าวของหลากหลายพ่อใหญ่ก็ตื่นเต้นไม่รู้จะซื้ออะไรกันดีนะคะ ตามไปชมด้วยกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพ่อใหญ่อยากเข้าไปโซนด้านใน เดี๋ยวจะเข้าไปโซนด้านในนะคะ ตอนนี้อยู่ถนนเลนหลักใหญ่ๆนี้เลยนะคะ
เหลือนี่ตังค์โคตร
พาพ่อใหญ่พักแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวกันคนละชามก่อนนะคะ เติมพลังก็จะเดินกันต่อนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะก๋วยเตี๋ยวคนละชามนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวด้วยค่ะ ลูกละ30 บาทเองถูกมากนะคะ นึกถึงอยู่ที่ยุโรปลูกละเป็น100-200กันเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนค่ะมาอร่อยด้วยกันค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าอร่อยดีค่ะ มาแซ่บด้วยกันกับโตโต้นะครับพักเบรกแป๊บหนึ่งค่ะ จ้าเติมพลังเสร็จแล้วโตโต้กับพ่อใหญ่จะเดินทางกันต่อนะคะ ถ้าคลิปนี้จบแล้วก็ถือว่าจบคลิปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดินตลาดนัดกันก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ แวะให้อาหารปลาที่สวนลุมพินีกันนิดนึงนะคะ ก่อนจะกลับโรงแรมค่ะ
Oh,
เต่าก็พอเต่านะคะ เต่าก็อยากกินปลาก็อยากกินนะคะ เอาโยนลงไปพ่อใหญ่โยนลงไปโยนลงไป โยนลงไปเลย โยนลงไป ปลาก็เยอะเหมือนกันค่ะ โฟโฟโคโอกโบเฟินแกลมเบเจอร์ นิโซเดแวกแมนซันโลบ
Oh, sorry.
สวยร่มรื่นสดชื่นมากกับสวนลุมพินีปาร์คนะคะทุกคนค่ะ ลุมพินีปาร์คบ้านเรานี่เองค่ะ
De schildpad is gewoon niet snel genoeg.
เอา นกก็ได้กินปลานกคนก็ได้กินปลาก็ได้กินไป นะคะ